สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านและผู้ที่สนใจ นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการรีวิวปืน วันนี้ผมมีปืนมานำเสนอ จากค่าย Taurus นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะฮะ กล่องค่อนข้างใหญ่นะฮะตัวโมเดลนี้นะครับขออนุญาตเปิดกล่องนะฮะ ตรวจสอบความปลอดภัยทุกครั้งนะครับ จับถือปืนนะฮะ ตรวจสอบความปลอดภัย ปืนใหม่มากเลยนะครับอยู่ในถุง ขออนุญาตเอาแมกกาซีนออกก่อนนะครับ แข็งมากนะฮะ ในแม็กไม่มีลูกกระสุนนะครับ ปลอดภัยนะฮะไม่ได้โหลดไม่มีกระสุนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นลำนะครับเอานิ้วออกนอกกรงไกนะฮะ ค้างสไลด์นะครับ ไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ โอเคปืนปลอดภัย ขออนุญาตทำการเหนี่ยวไกนะครับ โอเคปืนปลอดภัยครับ อีกครั้งนะครับ ขออนุญาตแจ้งเพื่อนสมาชิก และผู้ที่สนใจ อาวุธปืนทุกครั้งนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ปืนที่เราทำการรีวิวปืนในช่องของเราทุกกระบอกนะครับจะเป็นปืนใหม่หน้าร้าน และเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เพราะนั้น ท่านที่สนใจนะครับ ในตัวอาวุธปืนที่เราทำการรีวิวหรือมีคำถาม อะไรต่างๆ สามารถติดต่อสอบถาม ร้านปืนได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเรามีลงชื่อร้านและก็เบอร์โทรศัพท์ให้ท่านได้ติดต่อสอบถามโดยตรงได้นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเราก็จะมีแจ้งนะครับ อีกครั้งก็คือท่านที่สนใจในตัวอาวุธปืนจะต้องมีใบอนุญาตป.3 จากทางราชการเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับท่านจะต้องมีใบอนุญาตป.3 จากทางราชการเท่านั้น นะครับ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆอันนี้เพิ่งชโลมน้ำมันไปเพราะเป็นปืนใหม่หน้าร้านนะครับน้ำมันยังติดอยู่เลยนะฮะ น้ำมันเยิ้มเลยแหละนะครับ ปืนรุ่นนี้นะครับเป็น Taurus รุ่น PT 24/7 G2C สีดำนะครับ อีกครั้งนะฮะ PT 24/7 G2C G Good นะฮะ G2 G2C ฮะสีดำนะครับ G2C สีดำ Taurus นะครับ Made in Brazil เป็นปืน compact นะครับ เดี๋ยวชมใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะมีรางติดไฟฉายติดเลเซอร์อะไรก็ได้นะครับ เลเซอร์ ตรงนี้ Taurus Made in Brazil นะครับ อันนี้ก็เป็นปืน compact นะครับ อันนี้ตัวปลดสไลด์นะครับ ค้างสไลด์ safe ไกนะครับ แล้วก็ ไกแม็กนะครับ มี ตรงกิฟนะฮะกันลื่นตรงนี้นะครับก็จะบาก นะฮะ เซาะร่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Taurus นะครับ ตัว trigger ก็ checker นะครับโทษครับตัว checker ก็จะบางนิดนึง แต่ก็ขึ้นลำได้ อีกครั้ง ไม่ยากนะครับ ผู้หญิงก็ขึ้นได้ง่าย ผู้ชายไม่มีปัญหานะครับ ฝั่งขวาครับ ตัวด้ามก็จะมีรายละเอียด นะฮะตัว checker Taurus ตรงนี้เรียบร้อยนะฮะ ก็จะมีพิเศษนะฮะก็คือ safe ไกซ้ายและขวา นะครับ อันนี้ค้างสไลด์ ทุกอย่างเหมือนกันฮะฝั่งซ้ายมีอะไรฝั่งขวาก็มีอันนั้นนะครับ safe ขึ้นสไลด์ ปลดสไลด์นะครับ3อย่างเหมือนกันนะครับ รุ่น PT 24/7 G2C นะครับ G2C หรือ G2C ขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีโมเดลรุ่นของเขาบอกเป็นโมเดลปืนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้รุ่นของเขาอยู่นี่นะครับ ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ โคมเป็นโพลิเมอร์นะครับ <coughs> ตัวลำกล้องของเขานะฮะจะยาว 3.2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน ขออนุญาตขึ้นสไลด์อีกครั้งนะครับ ค้างสไลด์ เป็นเหล็กนะฮะเหล็กรมดำ ลำกล้องยาว 3.2 นะครับ ถึงนี่นะฮะลำกล้องก็จะถึงตรงนี้นะครับ มันจะซ่อนอยู่ข้างในสไลด์ 3.2 นะครับ สไลด์ ตัวสไลด์นะครับ เป็นเหล็กรมดำนะฮะ ตัวลำกล้องก็เป็นเหล็กนะครับ เมื่อกี้ผมโชว์ให้แล้ว นะฮะลำกล้องก็เป็นเหล็ก สไลด์ก็เป็นเหล็กนะครับ เหล็กรมดำทั้งคู่นะฮะ มีกุญแจล็อกอยู่ด้านซ้ายนะครับมีจุดเล็กๆอ๋อตรงนี้นะครับก็จะมีกุญแจล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยกุญแจล็อกสไลด์นะครับ อยู่ด้าน ซ้ายของตัวปืนด้านขวาครับขออภัยครับไม่ซ้ายนะอยู่ด้านขวา เนี่ยฝั่งขวานะครับ มีระบบ ห้ามเข็มทั้งซ้ายทั้งขวาห้ามเข็มนี่ก็คือ safety นี่แหละนะครับ ถ้าท่านถนัดขวาท่านก็เอานิ้วหัวแม่มือนะครับดันห้ามไกขอโทษครับมันลื่นน้ำมันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ กระบอกนี้ใหม่มากนะครับของทางร้านเขา ขึ้นปุ๊บ ไกก็ไม่ลั่นนะครับปลดลงสมมติว่าท่านถนัดซ้ายนะครับท่านก็จับมือด้วยมือซ้ายจับปืนด้วยมือซ้ายท่านก็เอานิ้วหัวแม่มือดันขึ้น มันก็จะขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหม ขึ้นขวาแล้วก็ขึ้นซ้ายด้วย รุ่นนี้ดีฮะ G2C เนี่ยเขา ออกแบบมาดี เป็นเข็มพุ่งนะครับ เห็นเข็มไหม ปุ๊บ โอเค วิธีถอดทำความสะอาดก็เหมือนก๊อกนะครับก็ ให้ท่านดึงสไลด์ลงนะครับจับที่ ตรงนี้นะครับบากเนี้ยดึงลงทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมมันจะมีอยู่สองข้างซ้ายขวา ดึงลงนะครับ แล้วก็เหนี่ยวไกหนึ่งครั้ง หลุดละนะครับง่ายมากครับ สุภาพสตรีก็สามารถดูแลรักษาปืนท่านได้นะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจับ มันปืนใหม่นะครับเป็นปืนใหม่มันจะ ค่อนข้างที่จะไอ้นี่นิดนึงแข็ง ขออนุญาต หลุดแล้วนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยเป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์นะอันนี้ตัวเตะปอกนะครับ นะ เฟรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัว ลำกล้องนะครับ guide rod นะฮะ guide rod เป็นเหล็กเป็นสปริงนะครับ เป็นสปริง นะครับ ก็ถอด guide rod มาทำความสะอาดได้นะครับ โอเคครับ วิธีสวมนะฮะวิธีใส่สวมก็เหมือนก๊อกกันนะครับ ท่านก็ เอาร่องเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ทุกอย่างอย่าฝืนนะครับมันมี ร่องของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเหล็กมันจะชำรุดได้สมมติว่ามันติดไม่เข้าท่านก็บิดนิดนิดนิดอย่างเงี้ยฮะ โยกมันหน่อยฮะนิดนิด เรียบร้อย ง่ายไหมครับอีกครั้งนะครับ มือขวานะครับ ดันสไลด์ถอยหลังนิดนึง ปลดสไลด์ลงนะฮะปลดล็อกนะฮะไม่ใช่สไลด์โทษครับปลดล็อกด้านล่างนะครับปลดลง ปล่อยกลับ แหงนขึ้นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวไกล เดี๋ยวมันจะร่วงลงไปข้างล่างนะครับ <laughs> ถ้าท่านไม่จับไว้เนี่ยหลุดละ ง่ายนะครับ ปลดง่ายก็ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายแต่ท่านต้องระวังนิดนึงนะฮะท่านสไลด์เล่นมากๆไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นรอยนะฮะเพราะว่าสีมันเป็นสีดำ สีดำด้านนะครับเพราะนั้นพวกนี้ก็เป็นรอยได้ง่าย นะฮะ ก็ ทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับเวลาสวมกลับก็ใส่เข้ามาถอยหลังเข้ามานิดนึงให้มันตรงร่องของมันนะครับ เห็นไหมฮะ เสียบนะฮะเสียบร่อง เสียบเข้าไปให้มันตรงร่องถอยหลังมาเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับสมมติมันไม่เข้าก็โยกบิดบิดนิดนึงแต่อันนี้มันเข้าอยู่แล้วฮะง่ายผมสาธิตเฉยๆนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วปุ๊บท่านก็ขึ้นลำ เรียบร้อย ง่ายครับ สะดวกนะฮะดูแลรักษาง่ายนะครับ โอเคเอาเมื่อกี้แจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับว่ากระสุนเนี่ยก็คือเป็น13นัด นะครับ บรรจุได้13นัดอันนี้เป็นเหล็กนะครับ ตัวส้นนี้ก็จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ เนี่ยบรรจุได้13นัดก็มากับตัวปืน1ทางร้านแถมให้อีก1นะครับก็คือท่านก็จะได้2แม็กนะครับ ก็เพียงพอที่จะดูแลชีวิตและทรัพย์สินนะครับของท่านและครอบครัวนะครับหรือออกไปเล่นกีฬาฝึกสมาธิสันทนาการได้นะครับ ศูนย์นะครับตัวศูนย์ข้างหน้าด้านหน้าเนี่ยเป็นศูนย์หน้าเป็นแท่งแต้มจุดนะครับศูนย์หลังก็เป็นแท่งแต้มจุดจะเป็นตัว U นะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นเข็มพุ่งไงเข็มมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วยในการเล็งนะครับ เพิ่มความแม่นยำนะฮะ ระบบการยิงก็เป็นแบบ กึ่ง double นะครับเป็นกึ่ง double มีปุ่มปลดแม็กได้ซ้ายขวานะครับเมื่อกี้แจ้งแล้วปุ่มปลดแม็กได้ซ้ายขวานะฮะ ที่ไกมีลิ้นนะพิเศษนะครับ Taurus รุ่นนี้ G2C นะครับ 3.2 นิ้วเนี่ยฮะ มีไกด้วยนะครับที่ลิ้น หมายความว่าถ้าท่านโยกเงี้ยมันจะไม่ลั่นนะครับเห็นไหม ผมเอาลองเอาเน็กเล็บจิกลงไป ไม่ลั่นนะฮะ มันจะมีเดือยอยู่เนี่ยเล็กๆเนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยโยก ติ๊กๆเนี่ยถ้าท่าน กดมันถึงจะลั่นเนี่ยเห็นไหมมันยังถึงจะถอยนะฮะไก เอาเล็บจิกเนี่ยไม่ลั่น มันเป็นระบบ safety ของเขาอะครับแต่ถ้าถามว่า มัน ทุกคนที่เอานิ้วเข้าโก่งไกนะฮะ แล้วก็มันก็ต้องไอ้นี่อยู่ดี <laughs> คงไม่มีใครเอานิ้วมาจิกแค่ตรงเนี้ยนะครับ <laughs> ผมคิดว่ามันก็คือการดีไซน์นะเพื่อความพิเศษของเขานะครับแต่ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าก็คือนะฮะขึ้น safe ตรงนี้ ยังไงก็ไม่ลั่นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยอันดับ2คือล็อกนี่เลยฮะสไลด์ นะครับ ล็อกสไลด์เก็บนะฮะที่บ้านท่านมีเด็กมีอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับ ผมล็อกให้ดู Safety first ครับเพื่อนสมาชิกปลอดภัยดีกว่านะครับ สมมุติว่าท่านสวม นะใส่กุญแจเข้าไปแล้วท่านก็บิดมันก็จะล็อกสไลด์ หมุนขวานะครับนะฮะ แข็งปกเลยฮะไม่ไปแล้วครับ ทดสอบเฉยๆนะฮะ ไกทำงานไหมอย่าไปนั่นนะฮะเพราะมันล็อกอยู่นะครับ ขึ้น safe ไกก็ไม่นั่นนะฮะวิธีปลดก็อย่าทำหายนะครับกุญแจ แต่ทางโรงงานก็ให้มา2ดอกนะครับ ทางร้านเขามีให้2ดอก ท่านก็ เสียบเข้าไปนะครับ ใช้ตัวนี้นะฮะ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนมาด้านซ้ายนะฮะมันจะเป็นล็อกของมันนะฮะพอหมุนซ้ายมาสุดปุ๊บมันก็จะ ขึ้นลำได้นะครับไม่มีกระสุนมันจะค้างอัตโนมัติ นะครับตัวปลดสไลด์โทษครับตัวปลดแม็กตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ กดง่ายผู้หญิงกดได้ง่ายนะครับ โอเคครับ ปืนดีครับสวยงามนะฮะดีไซน์ modern นะครับออกแบบใหม่สวยงาม Guide rod เป็นแบบ 2 ชั้นนะครับ เมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วนะครับปลดสไลด์แล้วก็ดูโชว์ลำกล้องและ guide rod ไปแล้วนะครับ ฝากคะแนนไว้ ที่ 56K หรือ 56 ใบเทานะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดหรือผู้ที่สนใจนะฮะในตัวเจ้า Taurus PT 24/7 G2C สีดำนะฮะกระบอกนี้นะครับดำด้านก็ มีใบอนุญาตป.3 เรียบร้อย ติดต่อสอบถามทาง ร้านปืนได้เลยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนะครับ ขอบพระคุณ ร้านปืนแสงทอง ร้านปืนไทยเนชั่นแนล และร้านปืนเนรมิต ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืน ขอบคุณมากครับ ฝากเพื่อนสมาชิกและผู้ที่สนใจนะครับ กดไลค์ Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวคลิปดีๆ จากทางช่องของเรา นะครับ แล้วก็ถ้าท่านสนใจมีคำถามเพิ่มเติมนะฮะอยากจะรู้รายละเอียด detail ท่านก็ติดต่อสอบถาม ทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้นะฮะใน description ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ให้การติดตามนะครับ และรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ